สวัสดีจ้าพี่น้อง FC แม่ไฝค่ะ แล้วก็ FC หมอลำเสียงวิหค หัวหน้านกพงศกรค่ะ มื้อนี้แม่ไฝสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถบ้านคันใหม่ค่ะ เป็นของขวัญวันเกิด จากแม่อ้อยออสเตรเลียค่ะ แม่อ้อยใจดีเพิ่นให้ของขวัญวันเกิดบอสนก เป็นรถบ้านคันเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ สวยงามคักบ่ รถคันนี้เป็นรถบ้าน ข้างในสิตกแต่งเป็นบ้านเคลื่อนที่ มีห้องน้ำ ห้องนอน ห้องแต่งตัว มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ในนี้ค่ะพี่น้อง เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ จากแม่อ้อย เพิ่นให้ลูกชายสุดหล่อ ให้หัวหน้านกพงศกรค่ะ โอ้ย ดีใจนำพี่น้องค่ะ เบิ่งดูค่ะ ส่วนคันเก่าเพิ่นก็ยกให้ลูกสาวเพิ่นค่ะ พี่น้องผู้ใดติดตามเบิ่งไลฟ์สดหรือว่าเบิ่งคลิปจากทีมงานหมอลำเสียงวิหค พี่น้องก็สิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ คันเก่าที่เพิ่นใช้ คันน้อยเพิ่นมอบให้ลูกสาวเพิ่น คันนั้นก็หรูหราสวยงามคือกันค่ะ พี่น้อง เป็นรถบ้านคันน้อย มอบให้น้องอ๊ะอายนะคะ เวลาเดินทางเดินสายไปไสมาไสจะได้สะดวกสบาย คันนี้ก็เป็นของพ่อจ๋า คันน้อยเป็นของลูกจ๋าค่ะ งามคือกัน เดี๋ยวมื้อหน้าแม่ไฝสิไปถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งค่ะ คันนั้นเป็นรถบ้านคันน้อยนะคะ งามคือกันเนาะค่ะ มื้อนี้เบิ่งคันของหัวหน้านกก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งดู จั่งแม่นเพิ่นมีบุญวาสนาได้รถเป็นของขวัญวันเกิด พี่น้อง ออนซอน วาสนาคนเฮามันแข่งกันบ่มีได้ คือเพิ่นว่าอีหลีล่ะเนาะค่ะเนาะ โชคๆหมานๆ โชคๆหมานๆ ปังๆเด้อ พาหาร้องหาลำก็ให้เจ้าเจริญรุ่งเรือง ขนเงินขนคำ ขนความเจริญรุ่งเรืองเด้อ นำพาหัวหน้านกไปสู่สิ่งที่ดีงาม หาเงินหาคำหมานๆ งานหลั่งไหลเข้ามา งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ